ทำไมต้องเปลี่ยนสุขภัณฑ์จากนั่งยองเป็นนั่งราบ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมโอจากช่อง Living of Things ครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับ จากที่เรานั่งยองๆเนี่ยมาเป็นสุขภัณฑ์แบบนั่งราบ เพื่อสุขภาพที่ดี และเข่าที่ไม่ต้องปวดอีกต่อไป คราวนี้มาดูเหตุผลนะครับที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยยังคงไม่ได้เปลี่ยนสุขภัณฑ์จากนั่งยองเป็นนั่งราบนะครับ อาจจะเนื่องจากบ้านเนี่ยสร้างนานแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการปรับปรุงในส่วนของห้องน้ำมานานนะครับ รวมถึงความคุ้นชินของบุคคลที่ใช้งานในบ้านนะครับ รวมถึงระยะเวลาในการก่อสร้าง เราก็กังวลว่าเอ๊ะถ้าเราปรับปรุงไปเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างนานมากแค่ไหนทำให้เราไม่สะดวกสบายในการใช้งานหรือไม่ จริงๆแล้วนะครับการที่เราเปลี่ยนสุขภัณฑ์จากนั่งยองเป็นนั่งราบเนี่ยมันมีข้อดีหลายประการเลยนะครับรวมถึงระยะเวลาในการก่อสร้าง หรือว่าการปรับปรุงเนี่ยก็ไม่ได้นานอย่างที่คิดเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังครับเรามาดูเหตุผลกันก่อนนะครับว่าทำไมเราควรจะเปลี่ยนสุขภัณฑ์จากนั่งยองมาเป็นนั่งราบหนึ่งเลยนะครับหมดกังวลเกี่ยวกับเรื่องของกลิ่น เนื่องจากว่าเราไม่ต้องไปกังวลใจเรื่องของกลิ่นย้อนขึ้นมานะครับเพราะสุขภัณฑ์แบบนั่งราบเนี่ยเขามีระบบในการเก็บกลิ่นดีนะครับมีทั้งในส่วนของประเก็นต่างๆ ในเรื่องของขี้ผึ้งการกิน รวมถึงลักษณะของตัวสุขภัณฑ์แบบนั่งราบเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ในการรับสิ่งปฏิกูลเนี่ยมากกว่า ป้องกันกลิ่นย้อนมาจากระบบสุขภัณฑ์ของเราเนี่ยได้ดีกว่า2นะครับสามารถลดอาการข้อเข่าเสื่อมได้นะครับเนื่องจากว่าการที่เรานั่งยองๆนะครับเป็นเวลานาน 10-20 นาทีเนี่ยมันมีโอกาสทำให้เราเนี่ยปวดเข่านะครับแต่การเปลี่ยนอิริยาบถหรือว่าเปลี่ยนท่ามาเป็นนั่งราบเนี่ยจะช่วยลดในส่วนน้ำหนักกดทับได้มากเลยนะครับอันนี้ก็ช่วยได้สำหรับผู้สูงอายุรวมถึงหลายๆท่านนะครับที่มีปัญหาเรื่องของเข่าแล้วก็น้ำหนักตัวในการที่จะนั่งแบบยองๆด้วยนะครับ3นะครับเรื่องของความปลอดภัยนะครับอันนี้ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุปลอดภัยสำหรับตัวเราแล้วก็ปลอดภัยสำหรับเด็กๆด้วย เนื่องจากว่าการที่เราใช้สุขภัณฑ์แบบนั่งยองเนี่ยเราต้องทิ้งน้ำหนักตัวลงไปแบบ 100% รวมถึงเวลาที่เราลุกขึ้นยืนเนี่ยเราจะต้องใช้กำลังมากนะครับในการที่จะพยุงตัวเองขึ้นมาในทางกลับกันถ้าเราใช้สุขภัณฑ์แบบนั่งราบเนี่ยเราเรียกว่าผ่อนแรงในการที่จะพยุงตัวเองให้นั่งหรือว่าลุกขึ้นนะครับอันนี้นะครับก็จะช่วยเรื่องความปลอดภัยในการใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองรวมถึงเรื่องความปลอดภัยนะครับที่เกิดจากการลื่นล้มเนื่องจากว่าห้องน้ำเปียกเนี่ยเนื่องจากว่าถ้าเราใช้สุขภัณฑ์แบบนั่งยองเนี่ยโอกาสที่จะมีน้ำไปเปียกอยู่บริเวณที่เราใช้งานในห้องน้ำเนี่ยบ่อยครั้งมากกว่านะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้สุขภัณฑ์แบบนั่งราบนะครับก็จะลดปัญหาในเรื่องของพื้นที่เปียกต่างๆเนี่ยได้ดีนะครับทำให้ลดโอกาสที่คนในบ้านหรือว่าผู้สูงอายุจะลื่นล้มในห้องน้ำนั่นเองนะครับข้อ4นะครับเรื่องของการประหยัดน้ำนะครับการเปลี่ยนมาใช้สุขภัณฑ์แบบนั่งราบนะครับประหยัดน้ำกว่าเพราะใช้น้ำ 3-6 ลิตรยิ่งถ้าเป็นบางรุ่นนะครับที่เขามีระบบในการชำระล้างเนี่ย2ปุ่มนะครับก็คืออาจจะใช้น้ำแค่3ลิตรจนถึง 4.5 ลิตรนะครับในแต่ละปุ่มเนี่ยทำให้มีความประหยัดในการใช้งานเนี่ยมากกว่านะครับเรื่องของความสะดวกสบายนะครับเนื่องจากว่าการที่เราใช้สุขภัณฑ์แบบนั่งราบนะครับเขาจะมีตัวเลือกให้เลือกเยอะกว่าไม่ว่าจะเป็นรูปทรงต่างๆนะครับหรือขนาดในการใช้งานรวมถึงความสูงที่เหมาะสมอย่างเช่นถ้าเป็นผู้สูงอายุเราก็จะเลือกในส่วนสุขภัณฑ์ที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุนะครับ และที่สำคัญนะครับเราสามารถเลือกฟังก์ชันในการใช้งานที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบในการชำระล้างอัตโนมัติ ซึ่งตอนนี้นะครับมีออกมาให้เลือกมากมายเลยนะครับสำหรับเรื่องข้อสังเกตนะครับหลายๆท่านกังวลใจว่าเอ๊ะเราเปลี่ยนในส่วนของสรีระในการที่เรา ขับถ่ายนะครับจากการนั่งยองมาเป็นนั่งราบเนี่ยหลายๆท่านบอกว่ามันจะทำให้ไปปิดกั้นในส่วนของลำไส้ต่างๆไหมทำให้ขับถ่ายลำบากไหมอันนี้ไม่ต้องกังวลใจนะครับมันมีฟังก์ชันเสริมในกรณีที่เราเปลี่ยนจากนั่งยองมาเป็นนั่งราบนะครับแล้วเรากังวลใจว่าเอ๊ะมันจะทำให้รูปแบบในการใช้ชีวิตหรือว่ารูปแบบในการใช้ห้องน้ำของเราเปลี่ยนไปเนี่ยเขามีอุปกรณ์เสริมนะครับคือเป็นเก้าอี้ในการปรับท่วงท่าในการขับถ่ายนั่นเองนะครับซึ่งหลักการเนี่ยเขาจะเป็นเก้าอี้เสริมเราใช้งานเนี่ยเราแค่โน้มตัวไปข้างหน้านะครับคือจากเดิมเนี่ยเรานั่งตรงเป็น90องศานะครับจากนั่งยองไปนั่งราบเราโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงครับให้ทำมุมประมาณ35องศานะครับกะนะครับไม่ต้องวัดนะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของอุปกรณ์เสริมในการที่เราทำปรับท่านั่งของเรานี่แหละครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะกลับ ไปเป็นท่าที่เหมาะสมในการที่เราจะขับถ่ายได้ตามปกติ อันนี้เนี่ยเหมาะสมมากสำหรับคนที่เพิ่งเปลี่ยนแปลงนะครับจากตัวนั่งยองเป็นนั่งราบนะครับก็สามารถที่จะเลือกอุปกรณ์เสริมเข้ามาค่อยๆปรับเปลี่ยนวิธีการในการใช้งานได้นะครับพอเราคุ้นชินแล้วนะครับเราก็อาจจะยกเลิกในการใช้อุปกรณ์เสริมไปนะครับคราวนี้มันก็จะสะดวกสบายนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ตัดสินใจเลยว่าเราจะทำการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแล้วแหละเพราะเราเห็นข้อดีของการเปลี่ยนสุขภัณฑ์จากนั่งยองเป็นนั่งราบคราวนี้เนี่ยหลายๆท่านอาจจะกังวลว่าเอ๊ะต้องใช้ระยะเวลาในการเปลี่ยนหรือว่าปรับปรุงนานไหมจริงๆแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยการปรับปรุงเนี่ยไม่ยุ่งยากแล้วนะครับสามารถที่จะทำได้ไม่เกิน 3-5 วันเนี่ยจบงานนะครับก็คือเปลี่ยนจากนั่งยองเป็นนั่งราบรวมถึงมีการปูกระเบื้องใหม่ปรับปรุงพื้นที่ห้องน้ำของเราเรียบร้อยเลยนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเราปรับมากปรับน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเฉพาะเปลี่ยนสุขภัณฑ์แล้วก็ฐานที่รองรับสุขภัณฑ์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณนัก3วันนะครับคุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะสอบถามผู้รับเหมานะครับใกล้บ้านของคุณผู้ชมหรือสามารถไปที่ห้างโฮมโปรได้นะครับอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีบริการในการเปลี่ยนนะครับสุขภัณฑ์จากนั่งยองเป็นนั่งราบราคาในการปรับปรุงเนี่ยรวมค่าของค่าแรงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 7-8,000 บาทนะครับอันนี้สามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับสุดท้ายนี้แล้วนะครับเรื่องของการปรับปรุงสภาพของห้องน้ำนะครับ ให้เหมาะสมกับการใช้งานเหมาะสมกับช่วงวัยของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ การที่บ้านของเราปลูกสร้างมา30ปี40ปีโดยที่เราไม่ได้ปรับปรุงไปตามอายุของเราหรือว่าคนภายในบ้านเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็จะทำให้เรื่องของฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์การใช้งานอีกต่อไป การปรับปรุงให้เหมาะสมกับการใช้งานภายในบ้านเนี่ยจึงมีความสำคัญและก็จำเป็นมากหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับในการที่จะเปลี่ยนในส่วนของสุขภัณฑ์จากนั่งยองเป็นนั่งราบนะครับและอย่าลืมกดติดตามช่อง Living of Things ของเราและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อคุณผู้ชมจะได้รับชมสิ่งดีๆแบบนี้ก่อนใคร วันนี้ผมโอ Living of Things ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ